แล้วก็ฟังธรรมนะเปิดฟัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ้าว งั้นจะจบหนึ่งนาทีนะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่
เอ่อวันที่ สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะก็จะมีการบวชพระถวายแด่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว เนื่องด้วยพระชนมายุเจ็ดสิบสองพระพรรษา หกรอบนะในปีนี้ใครจะบวชเพื่อเทิดพระเกียรติน้อมถวายเป็นพระราชกุศล ในวันที่สิบสี่นะถ้าส่วนราชการก็ถือว่าไม่เป็นวันลานะ ก็ก็สามารถบวชบวชได้นะ ก็ตั้งแต่สิบ สิบห้าวันขึ้นไปและส่วนใครที่จะบวชในช่วงเข้าพรรษาก็บวชวันเดียวกันเลยในวันที่สิบสี่กรกฎาคมก็บวชต่อเนื่องเข้าพรรษาไปเลยอีกสามเดือนนะ เบอร์โทรศัพท์ก็
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์ เก้า สอง
แปดเก้าสาม
แปด เก้า สาม
ศูนย์สี่ห้าห้า
ศูนย์ สี่ ห้า ห้า เก้าหมายเลขตามนี้และโยมติดต่อแจ้งเข้ามานะ
ค่ะ
เออหนึ่งนาทีก่อนจะจบรายการญาติโยมก็เห็นว่าชีวิต คนหนึ่งก็มีลูกมีพ่อมีแม่ แล้วก็มีพี่มีน้องก็เสียไปคนหนึ่งก็เหลือตัวเองคนเดียวและเกิดมาชีวิตก็ร่างกายก็เป็นแบบที่ที่เห็นอยู่
ค่ะ
จริงๆชีวิตเราเลือกได้ แต่ว่าเมื่อเกิดมาแล้วเราเลือกไม่ได้ตอนที่ ถูกกำหนดมาแต่หลังจากเกิดแล้วเราสามารถเปลี่ยนชะตาได้ ดีให้เป็นร้ายก็ได้ร้ายให้กลับเป็นดีก็ได้อยู่ที่ว่าเรา จะทำกรรมอะไรเพิ่ม จะขนขวายอะไรเพิ่มให้กับชีวิต นั่นก็อยู่ที่เราแล้วนะฉะนั้นก็อย่าประมาท ใครที่ตกทุกข์ได้ยากก็ให้อดทน และก็นึกถึงกรรมดีพยายามสวดมนต์ไหว้พระนั่งภาวนา แล้วก็ฟังธรรมจะได้เข้าใจชีวิตและเราจะไม่ยึดถือกับทุกข์ แต่เราจะทำสิ่งที่เป็นสาระยิ่งยิ่งขึ้นไปเอาข้าวมายัง
กี่ลูกคะ
ค่ะ โอเค
เอาข้าวมาเลย
ขอบคุณค่ะ
หกลูกเอามาเลยหกลูกเอา
ชื่ออะไร ชื่ออะไรคะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องบอกไม่ต้อง
ไม่ไม่ได้ลองเดินดูที่เดินยังไงไป
เออแล้วแล้วแล้วเวลาเดินเดินยังไงลูก
ฮะ ฮะ
ลูกเดินยังไง
เดินยังไงอยาก
เดินได้ค่ะ
อยากเห็นเดินยังไง
เก็บตังค์ก่อน
เก็บเก็บเอาไว้ในกระเป๋ายังไงนะ
ค่ะ เดินได้ค่ะ
เออเดินเดิน
เอาเงินเจ้า
เอาวิทยุเก็บ เออเก็บเดี๋ยวมีเสื้อให้ด้วยเสื้อผ้าเออวางไว้แค่ อ่า
เอาไว้ตรงนี้
อ่า
ค่ะ
อ่า เก็บใส่ใส่
ใส่กระเป๋ามีกระเป๋าไหมจ๊ะ
ไม่มีกระเป๋าค่ะ
อืม ไม่มีกระเป๋าเหรอเอาวางไว้ก่อน
เอาไว้นี่ก่อนนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
ผู้เดินเร็ว
เออเดินใช้ได้นี่
เดินเร็ว
เดินแต่ว่ามือมือจะเป็นจะมากกว่านะเอาทดมากลับมานั่งแล้ว เออใช้ได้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  ก็ยังเดินเหินได้ใช้ได้อยู่แต่ว่าเพียงแต่ มือไม้จะเป็นเยอะกว่า แต่อย่างนี้ก็ยังล้มไปหลายรอบแล้ว โอ้นี่นี่ไข่เป็นรูเลยนะเดี๋ยวต้องรีบทอดแล้วล่ะ
ค่ะค่ะ
นะเป็นรูเป็นรูแล้วอ่า
ค่ะ พี่ ขอบคุณมากค่ะ
ได้แต่ต้องพุทโธนะจากนี้ไปหัดดูลมพุทโธ
ค่ะ ค่ะ
กำหนดไปนะ จะได้
ขอบคุณมากค่ะ
จะได้กำไรชีวิต
ค่ะ
นะใจเรา จะได้สงบ
ค่ะ
นอนก็พุทโธ หรือดูลมเข้ารู้ออกรู้ดูลมเข้ารู้ออกรู้
ค่ะ อืม
ให้อยู่กับลมแล้วก็หลับไปเลย
ค่ะค่ะ
นะหรือพุทเข้าโธออกพุทเข้าโธออก
ค่ะ
คุณอยากรู้ว่าตอนที่พ่อเขาเสียพี่น้องเสียเขาเลยอยู่คนเดียวทำไง
ค่ะ
ก็นี่ไงก็จะอยู่เนี้ยไปสมควรเวลา
ค่ะ
จ้ะ
ชีวิตสุดท้ายก็ต้อง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปแล้วนะเจริญพรญาติโยม